ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับเรามาร่วมกันกับรายการบันเทิง5วาไรตี้นะครับวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษครับเพื่อให้น้องๆได้มาทำกิจกรรมกันในช่วงวันหยุดนะครับวันนี้เรามาเปิดท้ายขายของกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีใครมากันบ้างไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ท่ามกลางของสาวสวยหลายสาวเลยครับ
วงการ LGBT ในบ้านเราว่ามันมีหลายประเด็นแล้วก็บางอย่างที่เรายังรู้สึกว่าเราอาจจะร่วมกันสร้างได้ดีกว่าที่เป็นอยู่เนี้ยค่ะ
ครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ อาร์มนะคะอนิวัฒน์เพ่งจำรัดค่ะ Miss LGBT ประจวบคีรีขันธ์ 2024 ค่ะ
แล้ววันนี้ที่มาทำกิจกรรมนี่มาทำอะไร
วันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมงานนะคะที่เป็นงาน คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี้ยค่ะก็สามารถที่จะนำสินค้าเหลือใช้จากที่บ้านเนี่ยค่ะมาแบ่งปันกันได้ที่งานนี้เราก็มาเพื่อที่จะทำการโปรโมทงานนี้ด้วยแล้วก็มาเดี๋ยวมาดูในเรื่องของสินค้าด้วยนะคะเรื่องแบบว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเนี่ย
ชื่อน้องต้อมนะคะ ก็เป็น Miss LGBT ภูเก็ตค่ะ ก็น้องเป็น Miss LGBT ภูเก็ตนะคะ น้องเป็นผู้ปกครองทางการได้ยินนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสองค่ะกรชวันอาศรีวิทย์ LGBT กำแพงเพชร2024 ค่ะ ดีมากเลยนะคะ เป็นการแบบว่า สร้างรายได้ให้กับน้องๆ เยาวชนของเรานะ
ก็ต้องขอขอบคุณไปยังโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับที่ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับท่านต่อไปมั้งครับ
สวัสดีค่ะ โน้ตค่ะ อดิเรกเรือนปิน Miss LGBT พระนครศรีอยุธยา 2024 ค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการที่สร้างรายได้แล้ว เราเนี่ยได้แก้ปัญหาในเรื่องของภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ ซึ่งเป็น ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ แล้วก็พอมีงานนี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะ เป็นอีกหนึ่งทางที่ให้เราได้ช่วยแก้ปัญหานี้ไปด้วยกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ กุ้งกิ้งสมิตนันท์พลคิด Miss LGBT นครนายก 2024 ค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้หลาย ๆ คนน้อง ๆ หลาย ๆ คนได้มาเปิดท้ายขายของนะคะ เหมือนกันแบบ เป็นการฝึกฝนวินัยด้วย เป็นความสามารถที่แบบเผื่อโตไปเราอาจจะมีแบบความอยากเป็นแม่ค้าอยากขายของนึกออกไหมคะ ก็เป็นกิจกรรมดี ๆสำหรับน้อง ๆ วันนี้ค่ะแบบ
อีกท่านหนึ่งครับ
มงที่นี่ด้วยนะคะคนนี้มงลงที่นี่ค่ะ
มงใช่ไหมฮะ ครับ
สวัสดีค่ะบูมมี่คเนชาบารมีไพศาลนะคะ Miss LGBT นนทบุรีค่ะ วันนี้ก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณค่ะ สถานที่ดีๆแห่งนี้นั่นคือโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานค่ะ ที่ให้ทุกคนนะคะ มีกิจกรรมดีๆร่วมกันในวันนี้ นั่นคือการเปิดท้ายขายของของโรบินสันศรีสมานค่ะ
แสดงว่าเคยมาประกวดกับรายการของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศที่นี่เลยนะคะสำหรับ Miss LGBT นนทบุรีค่ะ
ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้นะให้โอกาสกับทางรายการบันเทิง5วาไรตี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับครับ ครับคนนี้อาจจะน่าคุ้นๆนะครับทางททบ5นะครับก็ เอาของมาขายด้วยคุณเอย่าครับสวัสดีครับ
วันนี้ย่าของมาขายจะเป็นของที่ย่าสะสมไว้เป็นของใหม่อะค่ะย่ามาปล่อย100 เดียวขาดทุนแบบขาดทุนเลยก็โอเคค่ะแบ่งปันกันค่ะ
ยังไงสนุกไหมกิจกรรมนี้
สนุกมากเลยค่ะแล้วพี่ย่าก็รู้สึกว่ามันทำให้เด็กๆเปิดใจในการที่จะมาเจอคนเยอะๆนะคะแล้วก็ได้มาฝึกการเป็น entrepreneur เป็นเจ้าของกิจการด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณเอย่ามากครับ ครับแล้วก็มาพบกับแม่ลูกนะครับคู่นี้อีกคู่หนึ่งนะครับที่มาทำกิจกรรมวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ก่อนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะค่ะแม่มะลิค่ะแม่น้องพลอยชมพูค่ะ
คุณลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพลอยชมพูค่ะ
น้องพลอยชมพูนะฮะวันนี้น้องพลอยชมพูเอาอะไรมาขายเยอะเลยวันนี้
ก็จะมีรองเท้า ผมวิก แล้วก็จะมีเสื้อนมแล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็จะมีหมวกแล้วก็จะมีกระเป๋าค่ะ
เอาแล้วผมวิกมาขายแล้วจะเอาที่ไหนใช้คนนี้
ก็ตังค่ะ
ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อไม่ได้ใช้แล้วนะ <laughs> เป็นไงบ้างครับวันนี้มาทำกิจกรรมคิดว่ามีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ค่ะให้ฝึกให้เขาได้รู้จักการใช้จ่ายว่าเราได้มาอย่างไง แล้วก็ได้นำของที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นได้ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าความผูกพันในครอบครัวด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กหญิงกาชิชาชีเวศริพรค่ะชื่อเล่นชื่อน้องชิชาอายุ8 ขวบค่ะอยู่ชั้นป.3 อยู่โรงเรียนโชคชัยรังสิตค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ เอาอะไรมาขายวันนี้
เอารองเท้ากับชุดค่ะ
อ๋อรองเท้ากับชุดนะเอาตรงนี้บ้างชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กหญิงมณีทองคงตาชื่อเล่นชื่อมิลินอายุ8 ขวบอยู่โรงเรียนโชคชัยอยู่ป.3
เอาอะไรมาขายวันนี้
เอาเสื้อ ผู้ใหญ่กับเด็กมาขายค่ะ นุ้ยค่ะ น้องหนูดีค่ะ
วันนี้ขายอะไร
ขายเสื้อผ้าค่ะ
ขายเสื้อผ้านะ โอ้แล้วขายได้เยอะไหมวันนี้
ค่ะ
คุณจอยครับวันนี้คุณจอยนะเป็น เรียกว่าอยู่กับเด็กๆนะครับแล้ววันนี้ก็มาขายของด้วยคุณจอยเอาอะไรมาขายครับวันนี้
วันนี้มีครีมค่ะ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้า มือสอง ค่ะเป็นเสื้อผ้าที่เราเคยใช้ถ่ายแบบนะคะ ใส่แค่ครั้งเดียว
เอาอย่างนี้ครับถ้ามาคุยกับครูจอยเนี่ยต้องเรื่องของโรงเรียนนะครับตอนนี้โรงเรียนเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้โรงเรียนก็ยังเปิด ในส่วนของถ่ายแบบเดินแบบละครเหมือนเดิมนะคะ ก็พบกับพวกน้องๆได้วันที่ 29 พรุ่งนี้ในงานฮาโลวีนค่ะ ก็จะมีทั้งแต่งแนวผีแล้วก็แต่งแนวสวยงาม
ก็อย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้หนูๆน้องๆนะฮะลูกๆหลานๆของท่านนะครับมาเรียนนะครับกับครูจอย ก็อยากจะให้ฝากเบอร์สักนิดครับ
ค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจนะคะลาน่าเซล่าสไตล์แล้วก็ add ไลน์นะคะ JOYOVI นะคะค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นคนที่สร้างเด็กๆนะครับก็มาที่โรงเรียนของครูจอยได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุกัญญานะคะ ประเสริฐการชื่อเล่นชื่อครูตุ๊กตาค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมแบบนี้ไหม
ก็มีกิจกรรมที่คุณไข่มุกนะคะ ที่รายการบันเทิง5วาไรตี้นะคะ จัดประกวด แล้วก็มีการรำมีการแสดงของเด็กวันนี้พี่ไข่มุกเปิดโอกาสนะคะ ให้เยาวชนนะคะ มาร่วมกิจกรรมเปิดท้ายขายของค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยที่สนับสนุนให้เด็กๆ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการที่นำสินค้ามือสองหรือสินค้าที่อยู่ใน บ้านเนี่ยมาจำหน่ายให้กับในราคาย่อมเยาด้วยค่ะ
ครับก็เดี๋ยวมาคุยกับน้องๆบ้างครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กหญิงปุณยพร ชื่นใบค่ะ ชื่อเล่นชื่อปุณค่ะ
อันนี้บ้าง
ชื่อเด็กหญิงแอรดาทองวิเศษค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกเกดค่ะ
ครับวันนี้มาทำกิจกรรมได้อะไรบ้าง
ก็ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการค้าขายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ค่ะ
ชอบไหมกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็เคยมาร่วมกิจกรรมอะไรมาเต้นมาอะไรกับครูบ้างไหมที่นี่
เคยมาเดินแบบค่ะ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมเราเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ มาเปิดท้ายขายของวันนี้ด้วย วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะฮะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็บีมนะครับ
แม่นิกค่ะ
คุณสาว
น้องชลินค่ะ
วันนี้มาขายอะไรครับ
วันนี้มาขายของเล่นแมสแล้วก็เสื้อแล้วก็รองเท้าแล้วก็กระเป๋าค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
มีของสนใจ ที่ของเขาใช้อะค่ะ แล้วก็ของแม่ของพ่อใช้เนี่ย คุณภาพดีค่ะ แล้วก็อยากมาแชร์ของที่เราใช้เนี่ยมาให้กับคนอื่นมาแบ่งปันกันค่ะ
คิดว่ากิจกรรมที่เราทำนี่น่าสนใจไหม
น่าสนใจครับเพราะว่าน้องเขาก็จะได้ฝึกการขายของแล้วก็ได้รู้จักการขายของด้วยครับแล้วก็ได้รู้จักการแบ่งปันของให้คนอื่นด้วยครับ
ครับก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ ครับดาวเต้นของเราเลยครับคนนี้นะทั้งกิจกรรมนี่มาเป็นประจำอ้าวแนะนำตัวหน่อย
ชื่อไอรินค่ะ
ไอรินนะ วันนี้อะไรมาขาย
วันนี้เป็นของเบตเตอร์ค่ะ ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าค่ะ
เยอะเลยนะเนี่ย ครับแล้วก็มาทำกิจกรรมกับเราเป็นประจำทำอะไรบ้าง
ก็มีเดินแบบแล้วก็มาโชว์เปิดเวทีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วได้เล่นละครยัง
เล่นแล้วค่ะ
เล่นแล้วด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเยาวชนที่มีความสนใจในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับมาทำกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับขอบคุณน้องไอรินนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อศิริรัตน์จ้อยสำเภาหรืออ้อยสวยนะคะ
อ้อยสวยนะ
ค่ะจะมาร่วมกิจกรรมที่นี่ประจำเลยค่ะ
ครับเคยมาทำกิจกรรมอะไรบ้าง
อ๋อก็มีมาเต้น line dance มาประกวดมา ทุกงานนะคะงานตรุษจีนงานเด็กพวกนี้ก็จะมีงาน ฮาโลวีน
อ๋อฮาโลวีนด้วยวันนี้อะไรมาขาย
ก็มีพวกตุ๊กตาแล้วก็เสื้อผ้าค่ะแล้วก็มีนม
ชอบไหมกิจกรรมแบบนี้
สนุกค่ะ
สนุกนะ ก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรม ครับนี่ก็อีกเอาผ้ามาขายนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเป็นตำรวจนะคะเป็นผู้กองจ๋า
ผู้กองจ๋านะ แล้วเคยมาทำกิจกรรมอะไรกับเรา
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครั้งแรกเลยแล้วได้ตามข่าวยังไงมาขาย
อันนี้คือเพื่อนชวนมา
อ๋อเพื่อนชวนมานะครับ
เสื้อผ้าที่เรา ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่แล้วมันคือมันเยอะเราก็เลยเอาแบ่งมาขาย
ชอบไหมกิจกรรมแบบนี้
ชอบอยากให้มีบ่อยๆนะ
มีบ่อยๆนะ
ค่ะจะได้แล้วอ่ะรีแลกซ์ด้วยมาพบเพื่อนฝูงด้วย
ครับต้องขอขอบคุณผู้กองครับที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับขอบคุณมากครับนี่ครับ แนะนำตัวหน่อย
ชื่อข้าวตูค่ะเป็นแม่ค้ามือใหม่เพิ่งมาขาย
นี่มานะแล้วเคยมาทำกิจกรรมอะไรกับ รายการเราบ้าง
ยังไม่เคยค่ะมีแต่เคยแบบมานั่งดูเขาประกวดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคิดว่าจะมาประกวดแล้วก็บ้างไหม
ไม่ค่ะ
แล้วกิจกรรมอย่างนี้วันนี้เอาอะไรมาขายนะ
ก็มีสินค้ามือสองที่ใช้เองทั้งของหนูแล้วก็ของแม่ของพ่อค่ะก็เอามาขายสภาพดีทั้งนั้นเลย
ครับชอบไหมกิจกรรมแบบนี้
ชอบค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ลัคนาค่ะ nickname ยุ้ยนะคะวันนี้มาเปิดท้ายขายค่ะขายมีกระเป๋าแล้วก็มีรองเท้านะคะแล้วก็เสื้อยืดเสื้อแฟชั่นค่ะ
เคยมาทำกิจกรรมกับพวกเราไหม
เคยมาออกกำลังกายอะไรของโรบินสันนะคะ
ค่ะแล้วทราบข่าวยังไง
ทราบข่าวจากครูที่สอนออกกำลังกายค่ะ
ก็เลยมาร่วมกิจกรรมด้วย
ใช่ค่ะ
ชอบไหมกิจกรรมแบบนี้
ชอบค่ะสนุกมากเลยแล้วไปเดินช้อปปิ้งมาหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
ชื่อส้มค่ะ
ส้มนะ
ชื่อเอ๋ค่ะ
เจนค่ะเจนขายผ้าไทยค่ะ
ขายผ้าไทยเหรอวันนี้
ได้ค่ะขายมา8 ปีแล้วค่ะ
ขายแบบปีขายอยู่ที่ไหน
ปกติขายอยู่ ลาดสวายค่ะตลาดลาดสวาย
อ๋อก็คือมีอาชีพขายอยู่แล้วแต่วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรม แล้วก็กิจกรรมอย่างนี้อยากให้จัดบ่อยๆไหมครับ
ให้จัดบ่อยๆค่ะทุกคน
เราจะขายกันได้เลยนะคะบอกเลยวันนี้นะคะราคาพิเศษเลยนะคะของเรานะคะคุณภาพไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็กของใช้นะคะเสื้อผ้าเด็กชุดไทยผ้าม่านนะคะราคาพิเศษนะคะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ
ครับเรามาคุยกับคนนี้ดีกว่าครับคุณไข่มุกพนาลายนะครับซึ่งทำกิจกรรมร่วมกันกับโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานในหลายๆเรียกว่า รายการนะครับสวัสดีครับคุณไข่มุกครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้นะคะ เราเปิดท้ายดารานักแสดงเด็กบันเทิง5วาไรตี้และเป็นการฝึกเด็กๆค่ะ ให้มาขายของช่วงปิดเทอมก็คือของเหลือเฟือเหลือใช้ก็มาแบ่งปันให้สังคมบางทีเราอาจจะมีของที่คนอื่นอยากได้ค่ะ
ครับแล้วก็ได้ข่าวว่ามาทำกิจกรรมที่นี่เป็นประจำ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมทุกเดือนเดือนละ2 ครั้งนะคะ จะเป็นเวทีเนี่ยค่ะที่ว่าให้เยาวชนนะคะ ได้มาปล่อยของมาโชว์ความสามารถค่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจนะอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับคุณไข่มุก ติดต่อได้ยังไงครับ
ก็ติดต่อที่เพจรายการบันเทิง5วาไรตี้หรือ เฟซบุ๊กเลยนะคะ ไข่มุกลัคนาพนารายธนสวัสดีเลยค่ะ inbox มาได้ค่ะ
ก็ติดตามได้นะครับทางบันเทิง5วาไรตี้
วาไรตี้
ทุกวันไหนครับ
ทุกวันอังคารเวลาดีตี 5ค่ะ
ก็ทุก ตี 5วันอังคารนะครับพบกันกับรายการบันเทิง5วาไรตี้ครับ
ค่ะ